ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนบ่กับสาวดอยนะแก่คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิมาถ่ายธรรมชาติเนาะบ้านๆมาให้อาหารไก่เด้อค่ะเบิ่งเนาะค่ะเคยเห็นอยู่บ่ไก่ต๊อกนี่ค่ะมีตัวเดียวนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นค่ะนี่ล่ะค่ะ ชีวิตบ้านๆเนาะค่ะน่ะเห็นบ่ ค่ะมีหลากหลายเนาะค่ะ อยู่แบบธรรมชาติให้สวยงามโอ้ยไปหาไล่เพื่อนหลายเพิ่นมีอยู่ตัวเดียวนะคะ พุ่นน่ะมีเพิ่นอยู่ผู้เดียวพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ค่ะ ชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะค่ะค่ะ นี่ค่ะก็ให้อาหารไก่เนาะค่ะ อาหารไก่เนาะค่ะ นี่ก็คือต้นพริกไทยเด้อค่ะนี่ต้นพริกไทยเด้อค่ะ บ้านเฮานะคะภาคอีสานกะ ปลูกเป็นเด้อค่ะนี่ค่ะพริกไทยเด้อค่ะ อันนี้มัน เพิ่นอยากหล่นล่ะค่ะแต่ก่อนเพิ่นโอ้เป็นเม็ดเต็มงามเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะพริกไทยค่ะ พริกไทยนะคะ <laughs> เฮาก็เฮ็ดแบบนี้นะคะ ปลูกใส่แบบนี้นะคะ เนี่ย ค่ะ พริกไทยนะคะไทยมักกิน มักกินพริกไทยนะ ซุ้มน้อยๆค่ะ
แล้วแต่ดอกจะไปสิอยู่ใจเออแล้วแต่เขาสิอยู่
ไปพักผ่อน
อยู่ใจได้ก็คือเขาอยู่
นะคะ ที่พักผ่อน บรรยากาศดีๆนะคะพักผ่อน
หน่อไม้
มาเบิ่งธรรมชาติสวยงามเด้อค่ะบ้านนอกเฮานะคะนี่ก็คือเป็นสระปลาเนาะค่ะแล้วก็เนาะนี่ทางลงนะคะ สวยงามบ่ค่ะ นี่แหละค่ะก็สิลงไปแบบนี้แหละค่ะ ลงไปเนาะค่ะลงไปเนาะค่ะ โอ้ย นี่ค่ะก็ที่นั่งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะอยู่ในสระเนาะ ปลูกต้นไม้ต้นหยังนะคะเขาก็ลงไปนะคะ นี่ค่ะ <laughs> แบบอยู่แบบธรรมชาติเนาะค่ะนี่ นี่ ต้นไม้มาปลูกนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศมีโต๊ะนั่งเด้อค่ะ โต๊ะนั่งเนาะค่ะ โต๊ะนั่งแบบธรรมชาติเท่าแล้วค่ะนี่ค่ะ มองนี่มองนอนมีเปลน้อยอันหนึ่งแล้วค่ะนี่ เปลน้อยอันหนึ่งที่สวยงามนะคะ โต๊ะนั่ง ค่ะ มีราคานี่ค่ะมีสระป่าอยู่นี่สระป่านะคะ ก็ปลูกผักไปค่ะนี่ มีต้นหอมนะคะผักชีนะคะ กุ้ยช่ายเนาะค่ะเอาไว้กินเนาะค่ะนี่ เราจะไม่ต้องไปซื้อเนาะค่ะ นี่ค่ะจัดแต่งอยู่นี่นะคะในระเบียงนี่ค่ะ ในสระปลาเนาะค่ะนี่ พี่น้อง นี่แหละค่ะ ศาลากลางน้ำนะคะไว้พักผ่อนนะคะ นี่ค่ะนั่งบรรยากาศชิลๆดื่มกาแฟไปเนาะค่ะนี่นั่งชิลๆตอนเช้าๆก็ออกมานั่งนี่นะคะ ก็มีสระปลาอยู่นี่แหละค่ะ มีต้นไม้นะคะผักผลไม้ที่เราปลูกไว้นะผักงามๆนะคะ นี่แหละค่ะ อีกไว้นอนเนาะก็เป็นผักอีกผักนึงเนาะค่ะที่เราเอาไว้นอนเนาะ นี่แหละค่ะ ธรรมชาติบ้านเราสวยงามเนาะค่ะ จะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็มากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกเนี่ยเด้อค่ะส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเราเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตเด้อค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะนะคะนี่แหละค่ะธรรมชาติสวยงามนะคะ ไปแล้วค่ะก็เจอกันใหม่นะคะ